ก็กราบสวัสดีทุกคนวันนี้ผมจะมาสอนไปที่บ้านซันตาคลอสนะทุกคนแล้วผมก็จะมาแจกไอดีด้วยนะแต่ น่าจะเป็น EP 2นะ ตอนนี้ก็คือ EP 1นะ อันนั้นยังไม่ได้นับนะทุกคนไอตอนที่ผมเข้ามาเล่นให้ดูอะคลิปแรกอะไหมคลิปซากุระครั้งแรกอะคือผมเคยเล่นตั้งนานแล้วอะเราสามารถเลี้ยวมาทางนี้ก็ได้นะ ทุกคน แต่ผมจะเลือกเลี้ยวมาทางนี้นะทุกคนเพราะว่าผมขี้เกียจขับมาตั้งแต่ข้างล่างนะทุกคน โอ้โห ขับรถทียังไงเนี่ย ไปเดี๋ยวผมจะมาสอนการทำให้หิมะตกนะทุกคน ปกติไม่ตกหรอก ไม่ใช่ว่าเราต้องรอให้มันตกนะ มันไม่ตกหรอก เราต้องมาปรับโหมดอะไรนี่แหละ และอยู่ดีๆ ฝนก็ตกแล้วก็มืดนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนนะอันนี้ผมปรับมาเลยๆอ่ะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆแค่1 นาทีเอง บ๊ายบาย ขอทำหน้าปกก่อนนะ ว้ายมืดแล้ว ขอหลบฝนก่อน